สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเจ้าเฟิร์สนะครับ มื้อนี้เฮาก็จะไปไต่แมงจีนูนครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนะครับผม ตอนนี้เฮาว่างมากก็เลยว่าจะไปหาไต่แมงจีนูนกันนะครับ ผมลืมเอาหม้อแวดนะครับ นี่ อันนี้ก็เซียนม็อกเลยครับผม เป็นคนชวนผมนะครับผม ใส่เบ็ดมาเมื่อกี้นี่ แต่ว่าเบ็ดปลาบ่กินครับ เฮาจะไปยามอีกรอบนึง แต่ว่าเฮาก็เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวผมเอาหม้อแวดไปก่อนครับ ปุ๊บ เฮาอะมีเจพิษย่างนำไปแล้วนะครับ เขาไปเบิ่งกันแมงจีนูนแล้วนะครับ เขาว่าหลายหลายว่าซั่นครับ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้แหละ แมงตัดหนา โอ้ แมวตัดหนาครับ
ไปหาหนู
ไปครับเฮา เขาว่ามันหลาย เฮาก็ต้องไปหาเขานะครับ เขาบอกว่าเขาจะได้คลิปบ่ได้คลิปกันซั่นนะครับ เจกำลังอยู่นี่ทาแล้วนะครับ หม้อก็พร้อมแล้วครับ อุปกรณ์อาการเอาแมงจีนูน เขาก็ต้องมีไฟฉายหรือหม้อแวดนะครับ แล้วก็สาดพื้นหนึ่งนะครับ แล้วก็หม้อพื้นหนึ่งครับ เอาไว้ใส่น้ำครับ ให้มันอยู่ในน้ำนะครับผม ภาคอีสานจะรู้ดีครับ แมงจีนูน ขั่วแซ่บแซ่บ
แมงจีนูนก็คือแมงจีนูน
นี่แมงจีนูนแดงนะครับ นี่ครับ บุ้ย เบิ่งครับ ทุกคนเห็นบ่ น่าจะเห็นครับ
สั่นเห็นไหม
นี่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  ไฟบ่เห็นดอก คุณครับ เตรียมต้นเลยครับ อื้อหือ
ไม่ใช่เตรียมต้น
สั่นเร็วๆ ข่อยนี่ เนี่ย แม่สั่น
สาดก็มีพื้นเดียวนะครับ บ่รู้ว่าจะได้บ่นะ กล้องก็มัว
มูน
นะครับ แมงจีนูนโมนครับ
นี่มัน
โอ้ นี่แมงจีนูนโมน
ยังไปลงยังไป บินแล้ว
แตกแล้วครับ แตกแล้ว วันผึ้ง
จีนูนมูน จีนูนมูน
คุณครับ อุ้ย นี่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  เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ
เก็บ เก็บเอา
นี่อิหยัง
เบิ่งครับ อยู่ไส
อยู่
อยู่ไสแมงจีนูนครับ
เอา เอาเก็บ
อยู่ไสแมงจีนูนครับ นี่ครับ มันเป็นตัวแบบนี้นะครับ แต่ก่อนสมัยผมหน่อยๆ นะ หลาย หลายคักอีหลีครับแมงจีนูน คือแบบสั่นลงปุ๊บ คูโคบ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 ลงมาวันเม็ดฝน แต่ตอนนี้มีส่ำนี้แหละครับ
เดี๋ยวยังหัวกูมีบ่เด้
มีอยู่ จบปะเนี่ย
แมงจีนูนมันกินใบมะขามอ่อนนะครับผม
ทำสาดกันเลยนะ
ทำไมต้องไอ ผมไอตัวสิเนี่ยครับ
แห้งแห้งแห้ง
เบิ่งครับ เบิ่งบิน ว่ามันผึ้งครับ แต่ก่อนน่ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีครับ
อู้ มันมีแต่มึง แห้งมึงเด้
บุยบุยบุย ทุกคนเห็นบ่ ฟังเสียง ฟังเสียง บุย ผมนั่งแล้ว
บักสิงโตคุบนำบัดนี้ โอ้ กับคุบบ่ทัน มือหน่อยๆ มือนี่
<laughs> สิงโตก็มาคุบนำนะ แมวอยู่บ้านครับ
คุบแม่สิงโตเอาแม่เอาแม่เอาแม่ คุบแม่นั่นน่ะอย่ากิน
ขอยันในการไอนะครับ คันคอแห้ง
คุบแม่สิงโต เอาแม่เอาแม่เออเออ
อันนี้เขาก็จะเอาไปประกอบเมนูทอดนะครับ
สัตว์
ทอดแมลงหรือ
ทอดแมง
ทอดแมงกุจีนะครับ
ก็จีไหนก็แมงกินูน
แมงจีนูนครับ แมงจีนูนภาษากลางเขาเอิ้นว่าอีหยังครับไอ้
กูบ่รู้ครับ บ้านกูว่าแมงกินูนนี่
แมลงจีนูนวะ
แมลงกินูน
เอิ้นจับตา
แมงกุจี
แมลงจีนูนนะครับเนี่ย
กับแมงกุจี
มึงทำเต็มขาเขาเลย เต็มขายี่ใส่
เดี๋ยวคอยบอกว่าสวยซ้ำ
โอ้ยที่นี่คือว่าหลายนะนี่
ถามเซียนลังครับเซียนลังน่าจะรู้ดีครับ นี่
อืม
แมลงจีนูนเนี่ย
ตบมันเออสั่นตกสองนี่
หรือว่าเซียนลังอาจจะ
เออ
บ่รู้ก็ได้ครับ
เนี่ย
ถ้าเราบ่รู้แสดงว่า
คุณแม่
เราเป็นอีสานแท้ครับ เบิ้งครับเบิ้ง <coughs> โอ้ยไอเด้
คุบแม่สิงโต
I love you บอกรักคุณได้ทุกวันบื้อ
โอ้ย โอ้ ย
เอา
โอ้ยหลายจริง
ฝากหัวแมวอีกบ่
ไม่กินนู่นนี่เลย เว้ย ลายลายลาย
คุบแม่สิงโต
มีสองกินูนเลย
กิโนมูล
มึงจับมาหน่อย
เออแล้วใส่เราคูบดี
กินูมูน
เบิ้งครับเบิ้ง
ไปพูดลุงไปคูบพูดอ่ะ
อู้ยเยอะเยอะเยอะ
พูดน้ำคอม
<coughs> นี่ได้ถอดหนึ่งแล้วครับนี่
กินสองคนก็บ่อิ่ม
กินสองคนกับบ่อิ่มครับถอดหนึ่ง
อุ้ยบินขึ้นแล้ว
อันนี้เจพีทนะครับเจพีท ไอ้จริงตัว
แมงมาหมุนหัวกัวอยู่อย่างคือแบบ
ครับ
ก็อาจสิหมุนหัวยาวไปที่
อยู่ตรงไหนมีครับเสียนครับ
ว่าอยู่ของเทือกเป็นตะไลนี่จะเบิ่ง
ต้นมะขามครับ
ต้นมะขามใส่ครับ
ต้นอยู่นี่แล้วก็อีกต้นหนึงก็ อยู่ข้างบ้านเจพีครับ
เดินเขาว่าจะได้ไลฟ์เป็นไง
มาเบิ่งนี่ข่อยสั่นกันนี่
เกี่ยวมันบ่รู้นะ นี่เกี่ยวบ่รู้
คลิปไหมครับ
ดีไหมตอนเนี้ย
ถือกล่องอยู่ ไหวเจ้ถือเอากระคุ ไปแล้วครับสิงโต
อุ้ย
เจ้ถือเอาอันนี้แล้วนะ
บุยเหี้ยมึงกิน แม่งก็บ่เห็น
นี่ตก
พลังตีนสร้าง
ไม่ไปนี่กับมา
เบ ย
หาไม่กินนู่น
บ่มีนะครับ ไปครับไปกันต่อ
ไว้ครับ
เอาคลิปตัวไปนั่นมีบ่
คลิปนี
เอาไว้นี่ละอันนี้ไงเกี่ยว้
ผมบอกภาษาอีสานทุกคนอาจจะบ่รู้เรื่องนะครับขอโทษขออภัย ผมจะบอกภาษาไทยให้ก็ได้ครับ
มึงรู้เรียนไหมที่ตก
เออให้มาแล้ว
นี่ครับมันจะกินใบมะขามอ่อนนะครับ ผมรู้ว่าคนอีสานต้องรู้แน่ๆครับว่าแมงจีนูนคือหยัง
มีแต่แม่กินนู่นโมสี
ทุกคนต้องรู้นะครับ
ไม่ค่อยมี
ก็มีเนี่ยเจ <coughs> ผมก็เป็น YouTube เพิ่งเริ่มนะครับก็ฝากกดติดตามผมเนี่ยนะครับ ทุกคน ผู้ใดที่เขามาเบิง ผมว่าขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ผม ผมก็สิพยายามลงคลิปให้มันหลายๆนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปผมมันอาจจะบ่มีอีหยังหลายแต่ ผมสิพยายามเอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮา มาให้ทุกคนเบิ่งหลายๆครับ
พี่เตียวเหมาะ
พวกผมอาจจะบ่ได้ดังบ่ได้อีหยัง แต่พวกผมก็สิทำเพื่ออนาคตของพ่อแม่
ดังอยู่เด้อ
แล้วก็พวกผมครับ
ดังอยู่เด้อดัง
ครับเราก็ไปต้นต่อไปนะครับ นี่ อันนี้ก็หน้าผมนะครับนี่
ว่าสิทำมาคุณกัน
ไม่รู้ว่ามันจะมีป่ะครับ
มีเดี๋ยวค่อยมา
ดูนะครับ ไม่มีนะครับผม มันยังบ่อ่อนครับ มันยังบ่ออกใบอ่อนนะครับ
ที่ยังเห็นตัวนี้ต้องขายเบิ่งตัวนี้กันนี่ โอ้โอ้ต่ำ นี่ครับ
ชิงโตมันมานำนะครับ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ออกเรื่อง
เดี๋ยวไปทางเฮียไปเลย
อุ้ยอุ้ยมอกเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย
เก็บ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 
อุ้ย บุยบุยเป็นครับบุยปาดปาดหลาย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 
เก็บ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 หอบหอบ
หลายครับหลายหลายหลาย
ไปหอบมันบ่ได้หรอก
เบิ่งครับบุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักผู้ใดเป็นไผพ่อแม่พี่น้องเบิด
ทันไหมดิทันไหม
เก็บไป เดี๋ยวเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่นเก็บไปนะเดี๋ยวมันเบิดก่อนนี่ลงมุดลงก่อน
โอ้ยกอข้อไปอุ้ย
หมอไว้หมองกลางนี่ไปไว้สั่นมันลงหมอ
คุณครับอยู่เทิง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 หมดนะครับ คนอาจจะไปเห็นนะครับเพราะว่ากล้องกะครับ
เจาะลังไป
ฝากสปอนเซอร์กล้องให้แน่นะครับผม
จะเหยียบมันเห็นอย่างเอา
ใครมีกันเนี่ยขอโทษได้ปะล่ะ นี่เจคุบอะไรล่ะเจ
ก็เก็บได้เพราะอันสมุดดินก่อน
นี่ครับเต็มพื้นเลยครับ นี่ครับ
มันเป็นหมุดดินนี่แม่งนู่น
คอยออกมาหาคนดีกว่าสั่น
เป็นคนแม่วางได้หลายนะ
ครับบุยมัน ดอกเมื่อกี้นี้ได้หลายครับ
ย้อนบัดเลย
เหยียบ
มันวันนี้มันตกน้ำดิน
เหยียบแปรเบิดครับ
อย่าดูได้มันเป็นนู่นนี่ เก็บหนาดิ
นี่ครับ
ขายกิโลละจะบาทบ่ ก็สิได้แต่กิโลละกิโล
อย่างนี้
มันจะก็น้ำใบมะขามอ่อนนะครับเมื่อกี้ผมมาเห็นเต็มอยู่
ลง
สั้นลงโคบเดียวนั่นแหละ
โอ้โหมันเป็นหลายซี่เขตค่ะ
นี่ครับมันจะอยู่นั่นมั้งสิ
ดูดิ
เก็บออกเลยพี่
นี่ครับทุกคนอาจจะเห็นนะครับ
นี่มัน เก็บออกมันเบิดเลย
พี่ครับ มันจะกินใบ ขามอ่อนจังสิ
เดี๋ยวเพิ่งไปสั้นนั่งมันเยอะ
หลายครับ อีสานบ้านเฮาบรรยากาศธรรมชาติ
มาอยู่กินเด้อ
บ่ มีมลภาวะพิษ
มันละบะ
<laughs> มันละวะผิดมันละวะผิด ครับ แนวอยู่แนวกินกันหลายครับ คนอยู่ในเมือง อยากกลับบ้านมาใช้ชีวิตแบบอีสานเรื่องผมอะกลับมาได้ครับ
นี่ล่ะ
ทุกคนอยู่บ้านก็รอเสมอ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับพวกผมก็จิพยายามทำ ช่องต่อไป
เก็บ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 
รับรองว่า จะเห็นพวกผมสนุกขึ้นเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
แปลนต่อครับเก็บครับเก็บผมบอกอะไรอ่ะ
โอ้ปลาผมไข่ก็มี
เกาะเบิด
บรรยากาศ
แงแงนมุดดินนะเอาเก็บได้มัน ไม่ใช่ก็ไปคูบเอา
<laughs> คุบคุบคุบ
นั่นไงว่าเดี๋ยวกู
<coughs>
นี่ลูก ให้ไฟเกี่ยวลูก
เบิ่งมันตามผมมาครับเกาะเสือ
เก็บชีวิต
เสร็จไหมครับ
นะครับ
มันยังหลายอยู่เลยครับเอาบ่เปิดครับผม พูดอ่ะปาด ข้างเทิงไหม
เอาไม่สาร
เซียนบอก
กันนะ
ข้างเทิงไหมมันต้องมีสารหลายๆเด้ สารเดียวบ่พอดอกเบิ่งดูน่ะตาแดงกึมมือพุ่นน่ะ
เฮ้ย เกิดจังหวะนะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยอยู่น้ำมือ
ใช่อยากเห็นอ่ะ
เก็บนะ
ได้เลย
นี่
พุ่นน่ะ
มึงดูนะ
เอ้ยน่ะ
บ่เห็นโอ้
อันนี้นี่นี่
นี่
นี่น่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อ๋อหมองนี้เขาจะสั่นไงเขาสั่นแค่งานของใจนี้
ห้างเพีย เบิด
นี่สร้างงานนี่ค่อยสิลง นี่นี่
ไม่คือนี่นะคือนะ สารปลูก
ครับไปครับ
แล้วพี่จ๊ะ
จะเริ่มทำการแสดงอีกแล้วได้ครับตอนนี้
มันนี่เนาะ เก็บให้เบิดตัวมือ นี่ลายที่เกี่ยวเบิด ตาไม่ได้ดีก็ว่าแบบ
ปวดหัวกับปวดเด้อ
ที่จริงเมื่อนี้ จะ ใส่เบ็ดครับ
นับไป
งานอยู่อะไรที่
สรุปไม่ได้ใส่เบ็ด
ใส่ตัว
ได้แมงกินูนแทน
ใส่เบิด เอาเลยปูปูปูเดี๋ยวเราไป
ลึกสุด
คันคลิปพวกผมสนุกก็ กดไลค์ให้แน่นะครับ
นี่ไปลงมันมาต่อ
ๆแต่ก็อันนี้ลง
เนี่ย
ให้ลงสิ
ความมันเด้อความเด้อ
อย่าเพิ่ง
ความเด้อ
คนละตัวนึงนะ
ยังไฟขึ้น
ไปลงไปลงไปลง ไปลงเนี่ย
เอาคู่บ่มีบัดนี้
เอาคือบ่มี
เก็บเอาเก็บก่อน
ไลฟ์ใส่ค่ะ
นี่มันมาจากที่ดี
ลากตัวกระต่ายบัดนี้ ตันลากตัวสนิทกระต่าย
ไม่ตาย ลุกมาทางนี้มันก็ตายไงเนี่ย อืม
ซี่เขียดบะ
อืม
เป็นยัง
หายเตะสัตว์อ่ะ
อยู่ข้อ อยู่ข้ออยู่ข้อจับเอาอยู่ข้อนะ
บ๊ายบาย
หมูมาเก็บใส่กันมัน
สั้นของแม่มันบ่มีงาเดียวนะ งาเดียวนี่สั้นเลย
<coughs> เจ๊เข้าเราไปแล้วนะครับ
เลี้ยงไประบบ เอาเรื่องเนี่ย
อื้อหือ <coughs> เยอะครับเยอะเยอะ แต่มันบ่ลงอยู่แล้ว
อืมก็ลงไป
มันบ่ลงดินบ่ลงพื้น เบิ่งมักจับน้ำตัว คือจับน้ำตัวผม มัก น้ำตัว หลายก็น้ำสาดอีก
บัวเลยเบิบบัวเลย
มัก น้ำตัวหลายก็น้ำสาดอีก
มา
แม่นเบิ่งไหม
เอ๊ะ
นี่
มันงามไม่หลายอยู่
อยู่ข้อ อยู่ข้อแม่นี่
หมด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 เนี่ย
มันแดง <laughs> มันแดงใส่
นี่
<laughs> บูสา
ไม่สั้น
<coughs> บูสาใส่มันแดงใส่เออเออเออกระขาแล้ว เออเออ ชิบหายแล้ว โอ้มันแดงใส่ครับ แค่เดียวนะครับ ไปซ้ำเนี่ย
ยังมีอยู่ดี ต้นนู้นน่ะ ต้นนี้มันไม่ได้
เป็นยังไง
เงินได้แบน
โอเค
เดี๋ยวมาพี่ทิ้งเข้าห้องได้กับแรงกับบ้านไป มาพี่พี่พี่
ไปครับ
สิงโต
ไปต้นต่อไปเฮ้า เออเออหมดกัดเออ <coughs>
บัว บัว
มันยังตามมาอยู่ครับ
ตรากรากรา
ไปไป
ใช่ไหม
จัก
เรียกว่าสี่อย่างนี้ เอา แมวน้ำห้อง
เบื้องต้นนี้มันจะหลายป่ะครับ ใช่ปะ
มาสุดกันเรือสุดกัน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 
เพราะมันคือต้นใหญ่ต้นสูงเหรอ
นี่
<coughs>
เลยบ่หลาย เลยหลายยังไงกิน เลยบ่หลายยังไงเราแบบเนาะ
อืม เราอยากได้ไง ต้นใหญ่ครับ มีบ่
พี่โต มานี่พี่ มามามา เบิดบอกว่า นี่ต้องไปหลายเลย มามามา แม่ไม่แม่ง
ใช่ จะสูงโพด
สูง เราไปหลาย เรื่องเมื่อ
ปะ
ไปต่อ ไปไปมา
ปะ
ไปโต มาพี่มา แง่มาข้างหลัง เป็นแมวครับเป็นแมว
<laughs>
มามามา
ชิงโตหน่อยนะครับ ชิงโตหน่อย
มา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 
<laughs> ได้กินสมละ <laughs> ตกหลุมครับ <laughs> เอาไง อย่าไปรักใครเลย
นักมองนี่คือว่า
เอ้ยแมงมาขาด อึ๊บ อึ๊บ รักมะม่วงดีกว่า ไป
มา เฮ้ยมันเป็น
เอาอะ
ของไม่ดีเลย
หันต้นนั้นแล้วนะครับ บ่มี
ดูตรงนี้
บ่มีดีเนี่ย บ่มี ไป กลับบ้านครับ
สางเขาดี
บอขานไปละ
โอ้
เมื่อยละอยากนอนละ
เบ็ดมันก็ต้องเบ็ดยาม
พรุ่งนี้ต้องทำงาน
มา มามามาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ มามาเดี๋ยวมาเห็นตัวเดี๋ยวมา
นะครับตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับ ผลงานเรา ก็ได้หลายเติมครับ
สิงโต มาห่วย
ไปอุ้มมันไป
เดี๋ยวมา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 
ไปอุ้มมันไป
เดี๋ยวมา
มาจัดการ
มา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  สิงโตสิงโต
มาจัดการ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปยังยัง ยัง
ไปไปนี้จุน
เอ๊ะขออุ้มแมวกันนะครับ
มาโคเลย อ่า
ฮะ น่าลำบากอีก
จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูผลงานเราได้ครับ
นี่อันนี้สมาชิกคนที่สามพาไปเอา ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม